สวัสดีครับวันนี้พบเกม One Piece Treasure คู่ผมครับ Mr.K วันนี้ครับมีอีเวนต์ใหม่กาชาใหม่ครับ และก็ตัวละครใหม่ครับ ที่จะมาหลังจากเจ้า Treasure Map จบลงไปนะครับ ก็อย่างแรกเลยครับ คือกาชาใหม่ครับ กาชาใหม่และก็ตัวละครใหม่นะครับ ซึ่งกาชานี้เป็นกาชาที่ผมคิดว่าตลกมากๆครับ เพราะกาชานี้ครับ เปิด 4 ครั้งครับ การันตีลุจิสีฟ้า 6 ดาวบวก 1 ตัวครับ ลุจิสีฟ้า 6 ดาวบวก 1 ตัว ซึ่งมันตลกมากๆครับ เพราะลุจิสีฟ้า 6 ดาวบวกนั้นเซิร์ฟเวอร์ global ครับ มาโคตรจะนานแล้วมาเป็นปีๆแล้วน่าจะปีครึ่งได้แล้วมั้ง แต่ทำไมกาชานี้ถึงการันตีลุจิสีฟ้า 6 ดาวบวกล่ะ เพราะกาชานี้ครับมันมาตรงกับของเซิร์ฟเวอร์ Japan ตอนที่เซิร์ฟเวอร์ Japan มีกาชานี้ออกมานั้นเซิร์ฟเวอร์ Japan เพิ่งมีลุจิสีฟ้า 6 ดาวบวกอัปเดตเข้ามาครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้ครับคือลุจิสีฟ้า 6 ดาวบวก ซึ่งตัวละครตัวนี้ครับของเซิร์ฟเวอร์ Japan ครับเข้ามาช้ากว่าเซิร์ฟเวอร์ global ประมาณปีหนึ่งเลยมั้งทำให้กาชาของวันคริสต์มาสกาชาเนี้ยมันเหมือนกับเซิร์ฟเวอร์ Japan ครับเพราะเซิร์ฟเวอร์ Japan เขาเพิ่งเข้าก็เลยการันตีลุจิมา แต่พอเซิร์ฟเวอร์ global มีกาชาแบบนี้มามั่งแล้วมาการันตี มันเลยดูตลกครับ <laughs> มันเลยดูตลกมากๆเลย เพราะของเซิร์ฟเวอร์ global นั้นลุจิเนี่ยมันมาตั้งนานแล้ว แล้วมันจะมาการันตีเพื่ออะไร แล้วก็ตัวละครลุจิก็ไม่ใช่ตัวละครที่นิยมเล่นกันในสมัยนี้ ถ้าคุณจะเล่นสายปืนนั้น คุณไปเล่นเบสดีกว่า เบสเก่งกว่าเยอะครับสำหรับสายปืนนะ ก็กาชานี้มาในวันที่ 11 ครับ ถึงวันที่ 17 นะครับ 11 ถึง 17 นะครับ และกาชานี้ก็มีตัวละครใหม่ครับ คือเจ้าโมเน่นะครับ โมเน่ตัวละครของวันคริสต์มาสนะครับ เป็นตัวละคร 5 ดาวตัวละครพิเศษนะครับ ก็เปิดครั้งแรก 30 เพชร เปิดครั้งที่ 2 5 7 การันตีตัวละครที่เพิ่ม rate ออก 1 ตัวนะครับ ก็ตัวละครที่เพิ่ม rate ออกก็รวมกับเจ้าโมเน่ด้วยนะครับ อาจจะดวงดีเปิด 2 ครั้งแล้วมันการันตีก็ได้ เปิด 3 ครั้ง 6 ครั้ง 8 ครั้งครับ การันตีใบแดง 1 ใบ เปิด 4 ครั้ง การันตีลุจิสีฟ้า 6 ดาวบวก 1 ตัวนะครับ เกือบลืมพูดไป ถ้าสมมุติได้ลุจิสีฟ้า 6 ดาวบวกเนี่ยคุ้มไหม มันก็คุ้มอยู่นะ แต่มันก็ไม่ใช่ตัวละครที่น่าเปิดได้อะคือมันไม่น่าได้ <laughs> ง่ายๆเลย แต่ถ้าได้มาถือว่าคุ้มครับ เพราะลุจิสีฟ้า 6 ดาวบวกเนี่ยใช้กะโหลกครับกะโหลกในการอัพขึ้น 6 ดาวบวกเนี่ยตั้ง 3 อันเลยนะ 3 อันเลยครับ ค่อนข้างจะเยอะมากๆครับกะโหลกสีฟ้า 3 อันเนี่ยจะเป็นผู้เล่นใหม่ครับ หายากมากๆ ถึงจะเป็นผู้เล่นเก่าก็เหอะ แต่มัน 3 อันเนี่ยมันโคตรเปลืองเลยนะ <laughs> ถ้าคุณได้มาฟรีๆแบบ 6 ดาวบวกเลยเนี่ยก็คุ้มดีครับ แล้วก็เปิด9 ครั้งครับการันตีตัวละครที่เพิ่ม rate ออกแบบ skill ไม่ตายเต็ม max 1ตัว เปิด 10 ครั้งการันตีตัวละครที่อยู่ใน list 1ตัวที่เป็น 6 ดาว เปิด 12 ครั้ง 14 ครั้งการันตีตัวละครที่อยู่ใน list แบบ skill ไม่ตายเต็ม max 1ตัวนะครับ ส่วนที่อยู่ใน list ก็จะมีโคมุราสกิโอนามิคุซันล่างไมแครกเกอร์ บาโทแอนคาเวนดิสคาตาคุริอาโนดขาว and มาโกนะครับ ซึ่งจะมีประมาณนี้ ซึ่งมันก็ไม่ได้แบบว่าเวอร์วังอลังการหรือน่าเปิดอะไรครับ ค่อนข้างเป็นกาชาที่ธรรมดามากๆ ถ้าคุณจะเปิดกาชานี้ครับ คุณต้องหวังหาโมเน่ครับตัวละครเดียวเลยที่คุณต้องหวัง ส่วนถ้าคุณต้องการจะอยากหา 6 ดาวนั้นผมไม่แนะนำนะครับ เพราะกาชานี้ไม่ตอบโจทย์ครับในการหา 6 ดาวนะครับ หรือถ้าคุณแบบว่าเป็นคนที่ว่ารักในรุจิมากๆ ชอบรุจิมากๆ คลั่งไคล้ในรุจิมากๆ ก็เปไปเลย 4 ครั้งนะครับ การันตีรุจิสีฟ้า 6 ดาวบวก 1 ตัว แต่ถ้าคุณแบบว่ารู้สึกเฉยๆ ผมแนะนำให้ข้ามกาชานี้ไปนะครับ แต่ถ้าอยากเปิดหาโมเน่เปิดสัก 2 ครั้งก็ได้ แค่ 2 ครั้งพอนะ อย่าเปหนักครับกาชานี้ แล้วก็เจ้าโมเน่ครับจะส่งผลต่อคิสึนะครับคิสึนะก็จะมาในวันที่ 11 ถึงวันที่ 17 เหมือนกันนะครับ มาพร้อมกันเลยกับกาชาคิสึนะในรอบนี้ครับเป็นคิสึนะของชิราโฮชินะครับ ก็เป็นตัวละครฟรีที่สามารถได้จากไอ้เจ้าอีเวนต์ของคิสึนะในครั้งนี้นะครับ ก็ครั้งนี้ก็มีชิราโฮชิ แล้วก็มีลูกแก้วของโซโล and ซันจิเหมือนเดิมเลย และถ้าคุณเอาไอ้เจ้าโมเน่ครับมาลงในด่านนี้ครับ มันจะเพิ่ม ตั๋วรางวัลเพิ่มขึ้น 1.5 เท่าครับ เมื่อจบด่านนะครับ และการโจมตีธรรมดาของโมเน่นั้น จะเป็นการโจมตีแบบสีรุ้งนะครับ การโจมตีสีรุ้งเหมือนของบุลเลตเลยครับ คือการโจมตีแบบชนะทางทุกสีนั่นเอง ซึ่งเอฟเฟกต์ในการโจมตีเป็นสีรุ้งครับ จะอยู่เฉพาะคิสึนะเท่านั้นนะครับ ถ้าเอาไปใส่ในทีมแบบลงข้างนอก จะโจมตีเป็นธรรมดานะครับ แล้วมีอะไรอีกเอ่ยอ้อมีบอสครับ มีบอสตัวละครใหม่ไหมครับ เป็นบอสโคบี้คุง and ไอ้เจ้าเฮลเมโปนะครับ ก็เป็นตัวละครคู่ที่เป็นบอสตัวละครใหม่นะครับ เท่อะผมชอบ มาวันที่ 10ครับ11 สิ มาวันที่ 11 ครับ ถึงวันที่ 21 นะครับ 11 ถึง 21 เลย skill ให้ดูเลยแล้วกันนะ skill ก็คือจะล้าง buff พลังผ่าครึ่ง 4 turn ลาอาลดเลือดของศัตรูทั้งหมดลง 10% แล้วก็จะ buff ให้กับตัวละครสีเหลืองกับสีม่วง buff พลังโจมตี 1.75 เท่า 1 turn และถ้าหากมีสีเหลืองกับสีม่วง 5 ตัวขึ้นไปในทีม จะเพิ่มพลังโจมตีเป็น 2 เท่านะครับ ก็จากถ้าสมมุติมีสีแดงสีฟ้าสีเขียวอะไรเงี้ยมากกว่าสีม่วง คือสีม่วงกับสีเหลืองอ่ะต้องมี 5 ตัวขึ้นไปในทีม เออชักงงแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ถ้าสีเหลืองกับสีม่วงเนี่ยมี 5 ตัวขึ้นไป จะ buff พลังโจมตี 2 เท่า แต่ถ้าสีเหลืองกับสีม่วงเนี่ยมีน้อยกว่า 5 ตัว จะ buff แค่ 1.75 เท่า 1 turn นะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นร่างคู่ 2 turn นั่นเอง ก็ skill ดีอยู่นะ skill ดีอยู่ครับ skill ดีอยู่ ส่วน skill กัปตันครับ ซึ่งเป็น skill กัปตันของร่างคู่นะครับร่างคู่ ตัวละครสีเหลืองกับสีม่วงครับ จะเพิ่มพลังโจมตี 3 เท่า และจะเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มขึ้นไปอีก 1.2 เท่าครับ ถ้าหากกด Perfect ครบ 4 ครั้งนะครับ ซึ่งหมายความว่าจะเพิ่มพลังรวมถึง 4.2 เท่านะครับ 4.2 เท่าเลยนะ ถ้าคุณกด Perfect ครบ 4 ครั้งนะครับ แรงโคตรๆเลย และก็จะทำให้ลูกแก้วสีเหลืองกับสีม่วงครับ เป็นลูกแก้วตรงสีของทีมนะครับ ก็เป็นตัวละครฟรีที่ skill ค่อนข้างจะดีนะครับ เป็นกัปตันก็ได้ เป็นลูกเรือก็ดีนะครับโคบี้คุง and เฮลเมโปนะครับ มีอะไรอีกไหมเอ่ย โอเค มีประมาณนะครับ แล้วก็ยังไงเดี๋ยวไปดู skill ของตัวละครใหม่กันหน่อยสิ ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่า skill ของตัวละครใหม่เนี่ยมีอะไรมั่งคือแปลไว้นานแล้ว ไปดูกันเลยครับ เรามาเริ่มจากเจ้าโมเน่นะครับ โมเน่ skill ไม่ตายก็คือจะลดเวลาของ skill ไม่ตายทั้งหมดเลย1 turn และเพิ่ม turn ศัตรูทั้งหมด1 turn ถ้าหากเลือดเต็มครับก็จะ buff โจมตีศัตรูที่ถูกเพิ่ม turn แรงขึ้น 1.75 เท่า 1 turn มี skill กันตาบอดแล้วก็เคาน์เตอร์เพิ่มเวลาของ skill ด้วยนะครับ skill support ก็ดีนะครับ skill support ดีอยู่ ก็เป็นตัวละครพิเศษครับ ที่ผมว่าถ้าได้มาเนี่ยเอาไปเล่นในฐานะ support น่าจะดีกว่านะครับ เพราะ skill ไม่ตายค่อนข้างจะดูธรรมดาอยู่แต่ใช้งานได้ แต่ในฐานะ support เนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับ ก็คือจะ support โดยการจะ buff โจมตีศัตรูที่ถูกเพิ่ม turn แรงขึ้นถึง 1.3 เท่า 1 turn นะครับ skill support ถือว่าดีนะครับ ต่อไปคือชิราโฮชิครับ ชิราโฮชิของคิสึนะนะครับ skill ไม่ตายก็คือจะ buff ลูกแก้วสีเหลือง สีม่วงเป็นลูกแก้วตรงสีของทีม 3 turn โอ้ดีฮะ เอามา combo กับเจ้าโคบี้คุงกับเฮเมโปได้เลย แล้วก็จะ buff เอฟเฟกต์ลูกแก้วให้กับตัวละครสีเหลืองกับสีม่วง 1.75 เท่า 1 turn ถ้าหากกด perfect ครบ 3 ครั้ง ใน turn ต่อไปก็จะ buff เอฟเฟกต์ลูกแก้ว 2 เท่า 1 turn นะครับ ใน turn ต่อไป โอ้ skill ดีครับค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะ มีการ buff ถึง 2 turn เนี่ย ถ้าคุณกด Perfect ครบ 3 ครั้งก็ buff ไปอีก 2 เท่าอีก 1 turn นะครับ ถือว่าเป็นตัวละครฟรีที่ใช้งานได้ดีมากๆเลยครับ แล้วก็ชอปเปอร์คุงครับ ซึ่งข่าวสารเนี่ยยังไม่มานะครับว่าชอปเปอร์คุงนั้นจะมาวันไหน แต่มาแน่นอนครับ เป็น 6 ดาวตัวละครใหม่ครับ ที่จะมาเร็วๆนี้แน่นอนครับชอปเปอร์คุงตัวละครตัวนี้เลยนะครับ โอเคครับ ข่าวสารก็มีประมาณนี้นะครับ ก็มีอีเวนต์ใหม่ตัวละครใหม่กาชาใหม่นะครับ ซึ่งกาชาใหม่นี้ผมก็ไม่แนะนำแล้วกันนะครับ ไม่แนะนำแล้วกันถ้าเปิดก็เปิดได้แหละ แต่ก็ไม่ใช่กาชาที่คุณจะเปย์เยอะนะครับ แล้วก็อีเวนต์ของ Treasure Map ก็จะจบในวันที่ 11 นี้นะครับ Treasure Map จะจบในวันที่ 11 นี้นะครับ และเมื่อจบ Treasure Map ปุ๊บก็มีอีเวนต์ของคิซึนะต่อเนื่องกันเลยนะครับ โอเคครับอย่างไรกดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ลิงก์โหลดเกมอยู่ใต้คลิปนะ สวัสดีครับ